เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ พาเด็กๆเดินเที่ยวภายในห้างเนาะพี่น้องนะครับ เด็กๆอยากขึ้นบันไดเลื่อนนะ ตึ๊บตึ๊บเนาะ <laughs> ทำเป็น เป็นไงทำเป็นไหมตื่นเต้นไหมขึ้นบันไดเลื่อนเมื่อกี้นี้สนุกเหรอ
เคยขึ้น
โอ้
ตื่นเต้น
ขึ้นบันไดเลื่อนนี่ก็สนุกเหรอ
คือน้ำสอง
เพิ่งเคยขึ้น
เหรอไม่เคยขึ้นเหรอ โอ้ สนุกเลยชอบเลย โอ้โหแค่ขึ้นบันไดเลื่อนนี่สนุกขนาดนี้เลยเหรอ
สุดยอด
โอ้ไปไป ไปเดินเที่ยวกันเดินเที่ยวกัน นะเดินต่อเดินชมกันว่ามีอะไรมั่ง
พ่อตอนเด็กๆที่หนูขึ้นอันนี้เหรอ
ฮะ
ตอนเด็กๆที่หนูขึ้นอันนี้เหรอ
อ่าใช่ตอนเด็กๆหนูขึ้นตรงนี้แหละ
แต่ตอนนี้ตังขึ้นไม่ได้แล้ว
ตอนนี้หนูไม่เด็กแล้วลูก <laughs> ไปเขียนได้ขึ้นไม่ได้
ตอนนี้เขียนอย่างเดียวขึ้นไม่ได้แล้ว
<laughs> เขียนอย่างเดียว เรามา เดินช้อปปิ้งกันอู
พ่อ้พ่อพ่อ
อะ
มันไม่ใช่ธรรมดาพ่อ มันต้องเอา
โอ้ย นี่
นี่แบบนี้เลย
ไม่หรอกไปไปเดี๋ยวพ่อเอากระบอกไม้ไผ่ทำให้เอง
ไม่ใช่
<laughs> กระบอกไม้ไผ่
ไม่จากกับบล็อก
ไม้ไผ่เอาขวดน้ำเจาะรูยิงสนุกกว่าลูก นี่ ลงลิฟต์หรือบันไดเลื่อนลูก ลิฟต์เคยลงยัง อ่ะงั้นกดลงเลยไป กดลงเลยอ่ะกดลงกดดู
อันนะ
อ่ากด
เอาลงด้วยเหรอ
อ่ากดปุ๊บลงด้วยกันอ่ามา อ่ารถเข็นเข้ามาเลยเออ เป็นไง
เอาชั้นไหน
ได้ทั้งได้ทั้งได้ทั้ง บันไดเลื่อนได้ทั้งลิฟต์อ่ะเข้ามาเลย อ่าเราต้องเปิดประตูปุ๊บแล้วเราเข้ามาเลยข้ามมาเลยลูกเออไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรพ่อมาด้วย นี่นี่ อ้าว
ชั้นอะไรอ่ะ
ชั้นแล้วต่อไปเราก็ลงไปที่ชั้นหนึ่งเนาะ เรากดเลขแล้วเขาก็จะปิดให้เราเลยหรือเปิดแล้วเปิดประตู เออ เฮ้ยรู้สึกเป็นไง
รู้สึกมันมันไวมากเลย
มันไวมากเลยเอามาโผล่ตรงนี้ได้ไงโอ้วาร์ปมาถึงนี่เลย เป็นไง เป็นไง เร็วไหม <laughs> โน่นไงบันไดเลื่อนที่เราขึ้นน่ะเห็นไหม เออวาร์ปเลยเป็นไงมา ออกข้างนอก
จับไป
ไปพอแล้ว <laughs>
เอาเอ็ม
อันไหนเอ่ย นี่นี่เมนูอันนี้ นี่ไหม นี่ไหม
หรือเอายี่สิบบาทเอ้ยเนี่ย
นี่เหรอสีขาวเหรอ
อ่ะยี่สีขาวยี่สิบบาท
อ้วนดิ
ไอ้ดารา แก้วสีขาวยี่สิบบาท
เอาสีเอาสีช็อกโกแลต
รับทอนสินค้าด้านขวานะคะ
อ่ะ
รับอะไรดีคะ
เอาอันนี้ สองอันนี้สองครับ
โคนสองคน
จ้ะ
เออเป็นอันนี้กับอันไหนคะ
ตัวนี้ด้วยครับ ไม่รู้จักชื่อมัน
สี่สิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ
สินค้าด้านขวานะคะ
อย่างอย่างละสองนะตัวเอง
อย่างละสองนะคะ
ครับ
เก้าสิบบาทค่ะ
ครับผม อันนี้ซื้อไอศครีมนะครับ อีกเก้าสิบบาทเนาะนะครับอีกเก้าสิบบาทเดี๋ยวรอ รอคิวก่อนนะพี่น้อง ยังไง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีใจโอ้โหดีใจดีใจ ดีใจที่กินไอศครีม ละ อ่ะพี่บูจับ ครับ อ่ะ
มันจะล้มไงเนี่ย
อ่าจับไปให้แม่อันนึง โอ้เป็นไง
มันมีไส้ช็อกโกแลตไส้วานิลลา
อร่อยเหรอ โอ้ ถูกใจไหม very good ไหม อ่า very good พี่น้อง จ้าขอบคุณครับ นี่ไป ได้ไอศครีมกันแล้ว เราก็จะได้ กินอีกของอร่อยหนึ่งอย่างพี่น้องนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปให้แม่เขาเขานั่งรอในรถเนาะพี่น้อง นะครับอันนี้ผมต้องไปถามก่อนว่าเขาจะกินสีสีขาวหรือว่าสีช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวไปถามเขาก่อน เอาสีอะไร
สวัสดีค่ะ
เอาสีอะไร
สีขาว
สีขาว โอเคได้ไม่เป็นไร ไปกินสีนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องก็ ครบถ้วนทุกคนช็อกโกแลต อ่าเยี่ยมไหม อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีจ้าบ๊ายบายครับผม